เมนูอะไรคะ แม่ครัว
ยำกบ
กบตัวนี้ตัวละ20 บาท
ไม่เอาอันนี้ทิ้ง
ปากมันเหรอแม่
ปากมันไม่เอา
มันก็มีไส้อยู่นะ ไส้
ไม่มีเข้าเอาหมดแล้ว
ต้มน้ำกับตะไคร้ เตรียมไว้แล้ว อัญเชิญเจ้าชายกบลง อ่างอาบน้ำ ทำสปากบ อันนี้ใส่พริกลาบลงไปแล้ว น้ำปลา2ช้อน ฟุ้งฟิ้ง1ช้อน หอมแดงมาทุบก่อนแล้วก็มาซอย อันนี้ผัก ซอยเรียบร้อยแล้ว
แดงลงไป เห็นไหม เนี่ยเขาเรียกยำกบ มันจะน่ากินมาก ไม่น่ากินก็ไม่ต้องทำ
แล้วก็ไม่ต้องกินด้วยใช่ไหม
มันน่า
งอน
มันน่ากินมันก็ต้องทำอยู่เนี่ยเห็นไหม ถ้าไม่น่ากินก็ไม่ต้องทำ
แต่หน้าตาเหมือนต้มยำกบมากกว่าไหม
ใช่ ต้มยำกบมันก็อีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
ต้องใส่ ใบมะกรูดข่า ใช่ไหม
อืมอันนี้ใส่แต่ตะไคร้เหรอ
มะนาว เอาตะไคร้ไปต้มเท่านั้นแหละข่ามะนาวอีกมะนาวอีกเหรอ ใช่ป่ะ แล้วเขาไม่ได้ใส่น้ำพริกลาบอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมต้มยำมันก็ใส่อะไรอ่ะ เอาพริกมาย่างไฟหน่อยเผาไฟหน่อย แล้วก็บิบิบิใส่มันต้มยำอ่ะใช่ไหมนั่นน่ะต้มยำ อันนี้เขาเรียกยำ ของทางภาคเหนือยำ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ยำทางเหนือเหมือนยำไก่ ยำกบ
เป็นไงบ้าง
เห็นไหมอร่อยแล้ว
จริงดิ
จริง
<laughs> ไม่อร่อยก็ไม่ต้องกิน
ไม่อร่อยไม่ต้องกิน อ่ะ ชิม มันเค็มไหม
โอ้แม่เผ็ด แม่จะกินได้เหรอเผ็ด
หืม ได
เผ็ด้แบบพริกลาบอ่ะ
ไม่เป็นไร
เผ็ดร้อนอ่ะมันใส่มะแขวนใช่ไหม
มันมีเครื่องเทศ
อืมเผ็ดร้อนแบบ
เม็ดยี่หร่าเม็ดผักชี เม็ดอะไรของมันนั่นแหละ
เหมือนพริกหม่าล่าเลยอ่ะ
เออก็ใช่สิก็มะแขวนด้วย มันเป็นเครื่องเทศไงเนาะเนาะ หอมมันออกหวานๆหน่อย
อ๋อ
เออหอมหอมเออหอม
ต้มให้หอมออก ให้หอมหวาน
ให้หอมหวานหน่อย
อืม
หอมสุกๆก่อน หอมจะได้สุกๆยำกบ นี่แหละ โอ้ยไอ้นี่เผ็ดแค่นี้นะ ถ้าคนกินเผ็ดในขี้เหล้านะโอ้โหยิ่งกว่านี้อีก
อันนี้เหมือนกับว่า
กินไปด้วยน้ำตาไหลไปด้วย แล้วก็
ลิ้นชาเลยนะเนี่ยนะ
อ้าวใส่ผักลงไปแล้ว ใช่ไหม
อ๋อ
แค่นี้แหละ แล้วมันก็จะหอมปิดไฟ
จบ
จบแค่นี้มันไม่ยาก ยำกบ
เย้
ได้ไปแล้วอีกหนึ่งเมนู